หยัง
มื้อนั้นข่อยออกมานาผ่านมานั่น
เออ
ข่อยเห็นรถอันผัวเจ้านี่แหม กับรถพ่อใหญ่นั่น จอดอยู่ร้านอาหารนั่นเด้อ เซื่องไว้ฮ่มต้นยางพุ้น แม่นคักๆ ป้ายทะเบียนรถข่อยจื่อได้
เออ
โอ้ย มาสองสามมื้อนั่น
นั่น
นี่
มันตั๋วว่าไปก้านเขียดน่ะนา
ว่าไป
เอ้า ไอ้เอ็นไปขายยางฮอดไสนี่ คือนานมาแท้ โอ้ย ไปเป็นมื้อพุ้นบ่นี่ ผู้หนึ่งถ่ากินข้าวกับข้องทางลองลองอยู่ ก็งึดหลายว่ะ อย่าบอกเด้อว่าไปแวะหายายวันนี่ กูแฮงระแคะระคายอยู่ งึดหลาย ส่องแล้วส่องอีกก็บ่เห็นมา ขายยางยังเป็นมื้อเป็นเว็นพุ้นบ่นี่ หือ เออ พุ้น มาแล้วพุ้น แม่นบ่ล่ะ อ้าว แม่นอีหลีตั๊วน่ะ หัวหยองเพิ่นแงกแงกมาแล้วหั่นน่ะ
เอ้ย นั่งจ่มหยังอยู่ผู้เดียวก็เลย
เอ้า เจ้าคือไปขายโดนแท้ เอ็น เจ้าไปขายฮอดไส
เอาไปขายร้านยาง ตั๊วขายยาง
ใส่เงินหั่นน่ะ เอามาดู
อยู่นี่แหละ เครื่องบินเครื่องเงินอยู่ในนี้
มึงบ่บินนะ
โอ้ย ไปเบิ่งเอาเถาะ เบิ่งคักแน่ล่ะ ตามเฮียมาก็หาบ่เห็นสิว่าอีก
โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว เอาให้ข้อยถามแหน่เอ็น อันเรื่องเจ้ากับยายวันนั่น เอื้อยวันนั่น เจ้าเว้าข้อยฟังดู มันเป็นจั่งใดกันแท้
สิเป็นอิหยังกันเดี๋ยวนี้
เอ้า ข้อยคือได้ยินพี่อ้ายว่าเจ้านั่น เก็บบักฮุ่ง เก็บบักพริกไปให้เพิ่นบ่ หรือจั่งใด บอกมาดู
มันเป็นอิหยัง เก็บไปให้กันซื่อ
เอ้า เพิ่นก็ว่าเป็น เจ้ามีใจกับเพิ่นแหม พี่อ้ายเว้าหั่น
โอ้ ก็เพิ่นขอซื้อนำ เก็บไปให้เพิ่นแหน่ พอได้กินได้อันยา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกของเพิ่นนั่นน่ะ อย่าเก็บไปขายให้เพิ่นน่ะเด้ ได้เงินมาให้มื้อนั้นก็ได้
เอ้า
คือถิ่มไปให้อยู่เงิน 10 เงิน 20
เฮ้ย ข้อยบ่เห็นเด้อ
โอ้ย นั่นแหละบ่เบิ่งจักเทื่อน่ะ
เฮ้ย มันแม่นอยู่บ่
โอ้ย
พี่อ้ายลาวก็บ่ได้ว่าจั่งซั้น เงินข้อยก็บ่เห็น เจ้าอย่าไปในนามคุ้นๆ นายเอ็นนะ
ไปเชื่อลุงแสงก็บ่ได้กินข้าวแลงดอกเจ้าหั่น
โอ้ย
หลายเทื่อละ
ข้อยบ่เชื่อดอกลุงแสงนั่น ข้อยสิถามเจ้านี่ ข้อยอยากยินจากปากเจ้านี่ เจ้าสิว่าจั่งใด บอกมาดู
เอา ก็อยู่นี่เด้
เอ้า มื้อเช้านี่ข่อยไปร้านค้ายายแดงหั่น เจ้าไปเซ็นปลาเพิ่นไว้นั่นแม่นบ่
บ่ บ่ได้ว่าอยู่นี่
เอ้า ก็ยายแดงหั่นตัวเว้าหั่น ว่าเจ้าได้ไปเซ็นปลาเพิ่น เนี่ย เบิ่งดูนี่ เซ็นปลาดุก เพิ่นว่าจังซี่ ฮอดบอกระบุปลาพร้อม มื้อนั้นข่อยก็เห็นปลา
ไปแต่เหิง
คันเจ้าบ่ไปนั่นน่ะ ยายแดงลาวสิบอกได้บ่ ไอ้เอ็น เจ้าก็เว้ามาดู มันเป็นจังได๋
ตาเล่มเล่ซั่นบ่อยู่นี่ ยายแดงหั่น ลาวเบิ่งบ่ได้สัตว์จักคนอยู่บ่อยู่นี่
โอ้ย ไปหาเว้าให้เขาเจ้าทั่วทีปทั่วแดนเจ้าหั่น
ยามใดก็ยามนั้น
โอ้
เฮาบ่ได้ไปว่าเฮาไปนี่ ลาวเป็นผู้ใดคือเฮาอยู่บ่อยู่นี่
แล้วเจ้าบ่ได้ไป เพิ่นสิเว้าได้จังได๋เอ็นเอา
หลงคนหรือเปล่า
เฮ้ย เขาบ่ได้เฒ่าจนปานนั้น เพราะสิหลงคน บ่แม่นเจ้า
โอ้ ก็คนไปซื้อของลาวหลาย จักผู้ใดแน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่น หลงหรือเปล่า ไปถามลาวดู
หรือเจ้าสิให้ข่อยเอิ้นนั่นเอื้อยวันมาคุยบ่
เอิ้นลาวมาก็สิฮู้เรื่องนี้
เอ้า แล้วมันแม่นบ่บัดนี้ เจ้าคือบ่เว้าสู่ข่อยฟังแหน่ว่าเป็นจังได๋ ต้นเหตุสาเหตุมันแบบใด เจ้าคือบ่เว้าแหน่ เจ้าคือไปละแงงละแงงของเจ้าแท้
เอาสิเอาเหตุผลอีหยัง
เหตุผลคือพี่อ้ายน่ะเว้าว่าเจ้าน่ะกับเพิ่นมีใจนำกัน แล้วมันแม่นบ่ ข่อยถามนี่
หาว่าไปเนาะ ฟ้าผ่าปากให้แม่ของลุงแสงนี่ ตกไปตัวตีตัวเด็ด
ก็บ่รู้ล่ะ ก็มาถามผัวเจ้าของนี่ล่ะ คันบ่แม่นก็เว้ามา คันแม่นก็จะไปตายทั้งคู่
โอ้ ใจร้ายปานนั้นเนาะ
ห่วย
คนเฮาเนี่ย
มันโมโหหึงนี่บ่ธรรมดาเด้อ สิบอกให้
คนเรามองกันที่จิตใจสิ อย่าไปมองที่อะไรที่มันผิดๆ แล้วไปฟังคนอื่นพูด มันไม่ใช่
บ่ใช่จังได๋ แม่นคักๆ ล่ะ
แล้วลุงแสงนั่น นิสัยยังไง คุณก็รู้อยู่เนาะ
ห่วย บ่รู้ล่ะ
คนสิริสำแรมปานนั้นน่ะ เจ้าของคือบ่พิจารณาเบิ่งแหน่
ข่อยถามเจ้าแล้วว่าเจ้าว่าแม่นบ่
แต่ยังว่าบ่แม่นห่วย
บ่แม่นแน่นะ
เออ
เจ้าตั๋วข่อยจักเทื่อ
มันจำบ่ได้ดอก บ่นั้นเดี๋ยวคนบ่เคยตั๋วไผเนาะ
นั่น โอ้ย เป็นจังซี่ล่ะเจ้าหั่น คันจับบ่ได้ไล่บ่ทัน เจ้าบ่ยอมรับจักเทื่อ เจ้าก็เป็นจังซี่มาตลอด
แล้วเคยเห็นบ่ล่ะ
เคย
ทำไมต้องไล่จับด้วย จับทันไหม ก็ไม่ทัน เพราะว่าบ่ได้ตั๋วผู้ใด
จังซี่ล่ะ ข่อยบ่จะเว้ากับเจ้า ข่อยบ่จะเว้ากับเจ้า
นี่แล้ว บ่ล่ะก็ใช้ความรุนแรง
อย่ามาเว้า
เดี๋ยวก็เจอฤทธิ์ประเคนข้างดำขึ้น
เอาอ้าย แล้วก็เงินอยู่หลังตู้เย็นน่ะ ก็แม่นเจ้าบ่เอาไปหั่น
ไผว่า
เอา ข่อยถามเจ้า มันไปไสซะน่ะ
บ่ฮู้เด้อ
ก็ข่อยวางไว้ตรงหั้นมันบ่เห็นเนาะ
บ่ฮู้จักหน้าที่เจ้าของเลยแม่นบ่นี่
หน้าที่ข่อยอีหยัง
หน้าที่เจ้ามันหน้าที่เสี่ยงเงิน หน้าที่ข่อยมันหน้าที่ลักเงิน
ฮะ หน้าที่ข่อยมันสิเก็บ ของเจ้าเป็นผู้ลัก
เสี่ยงดีๆ นะแม่เจน่าแหม เสี่ยงบ่ดีมันก็ได้เหลือบ่เงินคนนั่น
เฮ้ย คนมันขี้ลักเอามันก็สิเห็นซั่นติ เสี่ยงไว้ดีปานใดมันก็ต้องหานำพ้ออยู่หั่นล่ะ
ถ้าเสี่ยงดีบ่มีไผได้ลักดอก บ่มีไผเห็นนำดอก
เอาไว้ในเสื้อในมันยังจกได้
เอาไว้บ่ดีเนาะสู
เฮ้ย อย่ามาเว้า
ก็เอาไว้ดีมันบ่เห็นดอก อีหลี
เว้ามาข่อยละสูนนี่เจ้า แน่ใจนะว่าบ่มีหยังกับเอื้อยวันน่ะนะ
บ่ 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 บ่ไปทั่วทิศทั่วแดน
เบิ่งเจ้าของแน่ ไปมักผู้นั้นผู้นี้หั่น เบิ่งเจ้าของแน่เบิ่งแน่
ทำไม ทำไม ทำไมหรือจะเอา
บ่เอาละ
ไม่
คันอยากมีปัญหากัน ข่อยสิเอิ้นยายวันมาคุย
เออ เรามาตัว สิเป็นอีหยัง บ่ได้มีความผิดหยังแหม
โอ้ย
แต่ละมื้อแต่เว็นนี่บ่ได้ใส่ไฟคนนี่ ผู้ใหญ่แสงนี่ ก็สินั่นบ่ สิมานอนบ่หลับเนาะ ผู้หนึ่งก็หูเบา หาแนวมาใส่ได้แล้วหูน่ะ
โอ้ย
หาก้อนหินมาถ่วงไว้แน่ อย่าเบาหลาย
อย่ามาเว้า อย่ามาเว้า
ผู้หนึ่งก็ปากหนัก
เจ้าของอะมีความผิดอยู่ อย่ามาเว้า อย่ามาเว้าไปด้วยน้ำขุ่นๆ นะ
ไปน้ำใสมันก็ถือสมวกทั้งตัว
นั่น เอ้า อันนี้ แม่นไอ้วันบ่หั่นน่ะ แม่นบ่หั่น
กูสิแม่นตัว ปักมามุนๆ ก็จำได้อยู่ตัว
ไอ้วัน มานี่ดูเอี้ย
อ้าว พากันคุยอีหยังกัน คือเสียงดัง เจ้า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  เนี่ย เก็บบักพริกอยู่
วุ่นวายใส่ผงแต่ละมื้อ หาแต่เรื่อง
เอ้า เอี้ย ให้น้องถามแน่นี่ อยู่ต่อหน้าสองคนแล้วนี่ เอา ทั้งไอ้เอ็นทั้งไอ้วัน
เออ
เออ ไอ้วัน ให้น้องถามแน่
ถามอีหยังเดี๋ยวนี้
อันไอ้เอ็นลาวว่ามื้อนั้นเจ้า อันลาวเก็บบักพริกกับอันบักหุ่งไปขายเจ้าบ่
เออ เก็บไปขายให้ตัวเนาะ ข่อยบ่มีเวลามาเก็บ ข่อยซื้อไปวัด
เห็นบ่
เอ้า ปากเป็นอีหยัง ข่อยก็ฟังลุงแสงมา เจ้าบ่ได้อันไหนเพิ่นก็แล้วตัว เจ้าสิออกฮ้อนเนื้อฮ้อนตัวหยังไอ้เอ็น
เอ้า เพิ่นสิมาถามเฮาเฮ็ดหยังซั่น
ก็คนมันเคยเป็นเนาะ
กูบ่ตีความมาโลด
นี่ คันคนมันบ่มีนิสัยแบบนี้ ผู้ใดสิไปหึงไปหวง คันย้อนจ่มย้อนเว้าให้นี่ก็ย้อนหึงหวงกันตัว
มันบ่แม่นหึงหวงแบบประสาทนะนะ
มาว่าข่อยประสาทบ่ เอาหม่องนี้มันสมอหือ
นั่นแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่
เออ เอื้อยก็อธิบายให้น้องนุ่งเข้าใจได้ว่ามันเป็นจั่งใด ข่อยก็บ่สบายใจคือกันเด้เอื้อยวัน เรื่องของเรื่องหั่น
โอ้ ผู้ใดมาสับมาซอ สร้างมาเป็นแนวนี้แท้
ก็ลุงแสงหั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าไอ้เอ็นนั่นไปมักเจ้า กับเจ้า อันนั้นอันนี้ก็ซื้อไปต้อนไปฝากกัน บ่ว่าสิเป็นบักพริกบักเขือก็เก็บไป มันมานี่มันบ่ได้มากรีดยางเด้อ มันแวะไปหาอันยายวันพุ้นน่ะ ข้อยก็สูนว่าซั่นเอื้อย
มาสร้างว่าแต่พ่อใหญ่อันนี้แหม
พูดแล้ว
ลาวละปากเป็นเด้อพ่อใหญ่อันนั้น แต่ลาวสิได้เมียหลายคนบ่ เชื่อไปจักครึ่งหนึ่งแน่ อย่าไปเชื่อเบิดหลาย
จักล่ะเนาะ น้องก็ว่าเป็นพี่อ้ายนั่นล่ะ
โอ้ย ก็มาหาเว้าเนาะ มาข้อยก็มาขอบักพริกบักเขือไปวัด เออ มื้อนั้นก็มากัน มาเลยว่า โอ๊ย บ่มีเวลา เก็บไปขายให้แหน่เด้อเอ็นเด้อ จะเอาเงินให้อยู่ดอก
เออ
โอ้ย เกดเอ้ย ก็เบิ่งหน้าผัวเจ้าแหน่ ผู้มาฮักมาแพงข้อยนี่ ทั้งรวยทั้งหล่อ ข้อยก็ยังบ่เอา ข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะ แล้วเบิ่งหน้าเพิ่นแหน่ หัวหยองกูว่ามันอีหยัง
ก็บ่ฮู้ล่ะ หยองจั่งซี้ข้อยก็ฮักของข้อยเด้เอื้อย
เออ ก็ฮักตั๊ว มันบ่เป็นดอกบักอันนี้นั่น ตระกูลชาติเขาเจ้าบ่เคยมีเมียหนึ่งเมียสอง ผัวเดียวเมียเดียว เนาะ
หือ ได้ที่แล้วนะ เจ้าบ่ฮู้จักประวัติซื่อๆดอกอยู่บ้านพุ้นบ่ธรรมดาเด้อเอื้อย
บ่
บ่ว่าจะเป็นอีนวลอีนั่นอีนี่ว่าซั่น ข้อยละสูนคือหยังนี่ตั๊ว ผู้ใดบ่อยู่บ่ฮู้นำเด้อว่าเอ็นลาวเป็นคนจั่งใด
จักแล้ว พ่อเขาเจ้าละจบละดี
ไปฟังแต่เขาเว้ามาที่จริงน่ะ
เนาะ
ได้ยินแต่ข่าวลือเอามาตีความเอง
อย่าไปเว้าทางอื่นเด้อ อายบ้านอายเมืองเพิ่น
เอ้า คันเอื้อยว่าจั่งซั่นน้องก็สิสบายใจ เอ้า เดี๋ยวข้อยถามเจ้าแหน่เอ็น อันลุงว่าเจ้ามาก้านกบก้านเขียดหั่น เจ้าว่ามาก้านกบก้านเขียดบอกข้อย ลุงว่าบ่เคยพ้อเจ้าจักเทื่อ มาก้านกบก้านเขียดหั่น
ลาวมาเฮ็ดหยังจั่งสิพ้อ ลาวนอนอยู่เทิงเฮือน ในบ้านพุ้น ลาวหั่นบ่ได้ลงมาทางนาจักเทื่อ
เอ้า แล้วข้อยคือบ่เห็นเจ้าได้กบได้เขียดไปอ้าย เอ้า บอกมาดู
ยามหมานบ่หมานบ่สิ
แน่ แต่ว่าไปจั่งซั่นล่ะ โอ้ย จั่งซี้ล่ะ เอ้ย วันจักข้อยสิเชื่อผู้ใด
โอ้ย เออ เกด
หยัง
มื้อนั้นข้อยออกมานาผ่านมานั่น
เออ
ข้อยเห็นรถอันผัวเจ้านี่แหม กับรถพ่อใหญ่นั่น จอดอยู่ร้านอาหารนั่นเด้อ เสื่องไว้ฮ่มต้นยางพุ้น แม่นคักๆ ป้ายทะเบียนรถข้อยจื่อได้
เออ
โว้ย มาสองสามมื้อนั่น
นั่น
นี่
มันตั๋วว่าไปก้านเขียดน่ะนา
ว่าไป ข้อยนอนอยู่เฮือนพุ้น
นั่น บ่แม่นเลยมื้อนั้น เอ้า เจ้าออกมาข้างหน้าพี้น่ะเอ็น จั่งซี้ล่ะเอื้อย สิบ่ให้น้องนั่น
โอ้ ได้จั่งใด ออกมาก้านเขียดมื้อน่ะ นอนอยู่เฮือนเอาแม่ นี่
โอ้ย อย่ามาเว้า ไว้ป้ายทะเบียนรถนั่น กูจื่อได้
นั่น
จื่อแม่นแท้เนาะ แม่นบ่
นี่ เขียนไว้อย่างดีพู้นแหล้ว
อย่าว่ากันเป็นอัลไซเมอร์เด้อ สิบอกให้ได้เสียหายเด้
เจ้าหั่นล่ะเป็นอัลไซเมอร์หั่น โอ้ย ข้อยถามเจ้าแน่เอ็น ปานใดเจ้าสิเฮ็ดโตให้มันดี เจ้าก็เฒ่าแล้วเด้ บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ พอสิมาเป็นไปคาราโอเกะ มีนู่นมีนั่นเด้อ้ายเอ้ย
ไปกับไผ
เอ้า ข้อยว่านี่นะเอ้ยวัน สรุปแล้วนี่ ไอ้เอ็นนี่กับลุงแสงนี่ต้องไปนำกันแน่นอน ไปคาราโอเกะต้อง จั่งใดก็ต้องรู้เห็นเป็นใจกันล่ะ
โอ้ย ก็สิแม่นตั๊ว ห้ามผู้หนึ่งก็ไปตั๋วผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็ไปตั๋วผู้หนึ่ง
แม่น
เอาตัวรอดน่ะนะ แต่ละคนนั่นเนาะ เจ้าว่าบ่
มันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ย ปากเดียว
มันแม่นบ่ เอา ข้อยสิให้ป้าจัดการกับลุงนี่เหรอ เจ้าสิว่าจั่งใดก็เดียวนี่ พู้น
สั่นหัวบึ้นๆ แม่นแล้ว
เอ้า แม่นแล้วสิซั่ว
หัว
โอ้ย ถ้ามันใส่ไฟกันเนาะ เจ้าก็ได้
บ่ได้ใส่ มึงก็บอกตรงๆ โลด เป็นหยัง
เจ้านี่ เจ้าหยอกข่อยเด้อนี่ เห็นบ่
โอ้ย บ่ได้หยอกดอก
จั่งซี้ล่ะคนนั่น ลาวมันสิยอมรับหยังง่ายๆ ยาย คันจับบ่ได้คาหนังคาเขาไอ้เอ็นนั่น
เก้ นั่นรถคันนี้คักๆ ขี่ไปอยู่น่ะ หลังคาแดงนั่นจื่อได้คัก
ข้อยบ่อยากเว้านำลาวเลยเด้เดี๋ยวนี้ อี
ส่องเข้าไป
ตามืดตามัว เอาลาวมาเป็นผัวได้จั่งใดบุ
เจ้าไปหยังคาราโอเกะตอนนั้น คือเห็นข่อย
โอ้ บ่ได้ไปคาราโอเกะ กูขี่รถผ่านไป ร้านอาหารมันอยู่ปากทางน่ะเนาะ เลี้ยวเข้าไปเห็นมึงคักๆ หัวหยองๆ
เจ้าสิแนมทัน เจ้าขี่รถเร็วก็จะตายนี่ เจ้าสิแนมหยังทัน
นั่น มึงคือเห็นกูขี่รถเร็วซะนะ
ข้อยก็แนมเบิ่งเนาะ
นั่น
นั่นเด้ กูบ่ได้เร็วตอนนั้น กูขี่ช้าๆ หนึ่ง กูแนมมาหัวหยองๆ นี่คือบักเอ็นใช่ป่ะ
นั่น
เจ้าคือสิตายนี่แหละ ไฟคือสลัวสลัว
โอ้ย ผมมือไม่ได้คือดอก
แลงนี่เจ้าบ่ได้กินข้าวแน่นอน คันยังมาตั๋วจิกลิกจิกหลอกจัง
ซี่ กูขี้กระเดียงดอกซุ่มนี่ เจ้าบ่ยังดอกบ่รู้เรื่อง
จะไปไสก็ไปโลด ไปโลด
หาใส่ไฟกันครับ อย่าไปหาว่าตัวทีตัวแดนนั่นบ่เป็นความจริงเด้อ
เออ บ่เป็นความจริง เดี๋ยวกูไปพ้ออยู่ร้านคาราโอเกะแล้วกูสิเอาแม่นไฟสุมมันไปเลยล่ะ
เศร้าเศร้า
อุ้ย จังซี่ล่ะเอ้ย โอ้ย ข้อยละเมื่อย เมื่อยใจนำลาวอยู่พุ้นก็คือกันเด้ อยู่บ้านพุ้น
บ่
ข้อยคันแม่นว่ามันสิเปลี่ยนนิสัยกลับมาอยู่นำเอื้อยก็คือเก่า เบิ่งดูไอ้เอ็นจักสิเฮ็ดจั่งใด
มาใหม่ๆ เห็นใครอยู่แม่นบ่
แม่น คันบ่เอาคืนก็ห่วงลูกห่วงเต้า
เออ แม่นแล้ว
โอ้ย จะได้เหื่อยวัน ข้อยยังสิสงบจิตสงบใจ ข้อยอยากเอื้อยพาไปจำศีลจัก 2-3 อาทิตย์นี่เป็นหยัง
โอ้ย มันก็ดีหั้นล่ะเนาะ
ให้ลาวอยู่แบบอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากไปไสก็ไป
ไปจำศีล
โตลาว
ยามวันพระวันหยังก็ไปทำวัตรแลง ไปจำศีลนำเพิ่น พระเพิ่นสอนก็เย็นลง สอนไปสอนมาเพิ่นก็ว่าคู่กรรมคู่เวร เจ้าของอยู่คู่ใดก็คิดเอา
เว้ย มันสิกรรมเวรคักโพด
ยามมึงหยาดน้ำมึงก็ว่า ขอให้ใช้กรรมใช้เวรกันชาตินี้ อย่าไปภพชาติหน้า
บ่
เออ จะใช้ให้มันเบิดในปีนี้ ถ้าแม่นผัวบ่ฆ่าอีหลีก็ได้ เว้าไปตั๊ว
มันเอาจังซั่นเลยบ่เอื้อย
เอามันปานนั้นพู้นล่ะ เบิดกรรมเบิดเวร ภายในมื้อนี้วันนี้ก็เว้าไปตั๊ว
เจ้าอย่าลืมเด้อเอื้อย คันเจ้าไปวัดเจ้าก็อย่าลืมมาชวนข่อยเด้อเอื้อยวัน
ห่วย มื้ออื่นนี่ก็แม่นแล้วตั๊วนี่
ฮะ
มื้ออื่นนี่ก็แม่นแล้ว ศีล 15
เออ พอดีล่ะ เพิ่นกำลังสูนๆให้อยู่นี่ ข่อยก็สิได้ แล้วแต่เพิ่นสิหาอยู่หากินเพิ่นดอก เพิ่นก็ว่าเพิ่นสบายใจแล้วเด้ ข่อยสิไปบัดทีนี้
แม่นอยู่ดอก
อยากเฮ็ดจั่งใดก็ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ เจ้าว่าบ่
ไปโลด อยู่วัดน่ะมื้ออื่นได้อยู่ได้กินหลายแท้ เกดเอ้ย
จั่งละเอื้อย
อันกรรมเฮานี่อย่ามัวแต่กรรมหลาย ให้คิดแน่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นหั่น ก่อนสินอนก็ไหว้พระ อันก่อนสินอนเฮานี่ก็ไหว้พระสวดมนต์ อย่ามีแต่กรรม ถ้าว่างนี่มันก็เบาไปเด้ ถ้ากรรมนี่หนักไปหน้าเด้
มันก็แม่นความเจ้าหั่นล่ะเอื้อย
อายุเฮามันก็ค่อนแล้ว
จ้า
เออ จั่งซั่นล่ะ
เออ เนาะเอื้อยเนาะ
เรื่องข่อยนี่ก็อย่าคิดเด้อ ให้สบายใจเด้ ห้ามคิดเด็ดขาด
ก็จั่งว่าเอื้อยเว้าจั่งซี้น้องก็สบายใจแล้วล่ะ
เว้าเข้าใจกันตั๊ว ฮักแพงกันเนาะ
แม่นอยู่ดอกเอื้อยวัน
ดีแล้วที่โตเว้าให้เฮาฟังนั่น ดีกว่าไปเว้าหม่องอื่น หม่องอื่นนี่คนฮู้
โอ้ย บ่แล้ว ข่อยก็เว้าถามมาเอง ข่อยถามคนของข่อยแล้ว เออ ก็มาถามเอื้อย อันนี้มันก็เป็นการถามกันเนาะ บ่ได้ว่า
โลด มีหยังหั่น
อิหยังกัน เออ จั่งซั่นน้องก็สบายใจแล้วเอื้อย
เอื้อยก็สบายใจคือกัน
จ้า
อย่าไปคิดแนวนั้น
เอาแบบนั้นล่ะเนาะซั่น
เอา อยู่นำกันคือเก่าหั่นละ
จ้า จ้า เอา เออ เอาเอื้อย เอา
ไปเมือก่อน
จ้า อยากได้หยังก็ไปเก็บเอา บักพริกมื้อนั้น
โอ้ย
บัก
หลายอยู่
เออ
อยู่เฮือนหั่น
จ้า
ได้กินไปกินแต่อยู่วัด
โอ้
เออ ไปก่อนเด้อ
จ้า
เอาสบายใจ
จ้า
โอ้ ค่ำแล้ว
โอ้ย เนาะ โอ้ แล้วก็เฮาก็ค่ำมืดปืดตาแล้วก็สิหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเมือตั๊ว
มื้อใดน้ออ้ายนั้นจั่งสิพ้อ น้องก็รอรอรออ้ายอยู่หม่องนี้ ความฮักฮักของน้องที่มี มันบ่เคยหนีไปจากหัวใจ อ้ายเคยคิดแน่บ่ว่า คนรอมันสิเป็นจั่งใด เธอจะรู้บ้างไหม หัวใจของฉันเรียกร้อง ความฮัก ความฮักของอ้ายมันคือแห่งใจของน้อง มันดังกว่าเสียงฟ้าฮ้อง แค่สิให้น้องฮ้องออกมาว่าฮัก ถ้าหากว่าอ้ายนั้นยังถ้าไผ บอกโลดก็ได้คนที่อ้ายนั้นฮัก ทุกสิ่งอย่างน้องก็อยากรู้จัก ว่ามันเป็นความรัก รักหรือเพียงคำว่าฮัก อ้ายเคยคิดแน่บ่ว่า คนเรามันสิเป็นจั่งใด เธอจะรู้บ้างไหม หัวใจของฉันเรียกร้องความฮัก ความฮักของอ้ายมันคือแห่งใจของน้อง มันดังกว่าเสียงฟ้าฮ้อง ถ้าสิให้น้องฮ้องออกมาว่าฮัก ถ้าหากว่าอ้ายนั้นยังถ้าไผ บอกโลดก็ได้คนที่อ้ายนั้นฮัก ทุกสิ่งอย่างน้องก็อยากรู้จัก ว่ามันเป็นความรัก รัก หรือเพียงคำว่าให้รอ